สิบรายแต่ที่สําคัญมากกว่านั้นตอนนี้น้องหมานะะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยนะครับในหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยฮะพันุ์ที่มีขนมากอย่างเยอรมันเชิเพริดนะ,ะก็เกิดอาการฮิสโตรนะครับคือร้อนจัดไปถึงหมอก็ไม่ทันละปรับป้าปรากฏว่าตับแตกเรียบร้อยฮะตับไตไส้พุงพังเรียบร้อยไม่สามารถาจะทําการแก้ไขได้นั่นหมายความว่าในช่วงระหว่างนี้อากาศที่ร้อนจัดสุนัขเขาไม่มี ผิวหนังใช้ในการระบายความร้อนเหมือนมนุษย์นะก็ต้องให้อยู่ในอากาศเย็นเป็นสำคัญสวัสดีครับมาพบกับผมเทอศักด์เจยมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศคงเป็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะอากาศร้อนที่ปรากฏว่ากำลังรุกหนักไปทั่วเอเชียเลยทีเดียวเริ่มต้นสถานก,การณ์ความรุนแรงก่อนปรากฏว่ารัเสเซียยึดพื้นที่เพิ่มเติมคุกค,คามยูเครนนะครับเมืองใหม่อันดับสอของอยูเครนขณะที่ผู้นำของอยูเครยนยอมรับสถานก,การณ์กำลังแย่ลง กองทหารรัสเซียลุกคืบได้หลายหลายจุดบริเวณเส้นทางแนวหน้าที่สองฝ่ายสู้รบกันในยูเครนนะครับกระทรวงกลาโหมของมอสโกโวนะครับยึดหมู่บ้านได้อีกหลายแห่งในแคว้นโดเนสขณะที่กำลังอยู่ในฐานะได้เปรียบในแคว้นคาคิฟนะครับทั้งนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนออกมายอมรับ สถานการณ์ในสนามรบฝ่ายยูเครนนั้นแย่ลงโดยทหารของรัสเซียเข้ายึดพื้นที่เพิ่มเติมและเร่งฉกฉวยความได้เปรียบจากการมีกำลังพลและกระสุนมากกว่าในเวลาที่ยูเครนเฝ้ารออเมริกันส่งอาวุธมาให้ตามที่มีการรับปากไว้ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่า น้ำมันก็ลง1นึ่งดอลลาร์สหรัฐนะค,ครับกลายความกังวลตะวันออกกลางหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำก็ปรากฏว่าขยับขึ้นจับตาที่ประชุมเฟดราคาน้ํามันขยับลงกว่า1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาการเจรจาในกรุงไคโรเกี่ยวกับการหยุดยิงระหว่างฮามาสกับอิสราเอลกลายความ ขัดแย้งลุกลามบานปลายในตะวันออกกลางส่วนวอล l s สตรีทนะครับปิดบวกและทองคำปรับขึ้นจับตาที่ประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินในสัปดาห์นี้นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาค้า,านศาลอาญาโลกออกหมายจับเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็สอบสวนหัวหน้าของผู้นำอิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สหรัฐอเมริกาก็เปิดหน้าชัดเจนฮนะเปิดเผย ว่าคัดค้านการสืบสวนของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ต่อการกระทําของอิสราเอลในฉนวนกาซาต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนตายไปหลายหมื่นคนนะครับท่ามกลางรายงานว่าเจ้าที่อิสราเอลมีความหวั่นกลัวว่าศาลที่ตั้งอยู่ในเมืองเฮกแห่งนี้จะออกหมายจับพวกเขาในเร็ววันนี้ในขณะที่เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาติเนื้อหรือนาโต เชื่อ,อยูเครยนยังมีโอกาสชนะสงครามแม้ถูกรัสเซียรุกค,คือบอย่างต่อเนื่องเยนสโตเทนเบิร์กนะครับเลขาธินนการองค์การสนธิสัญญาติกเหนือหรือนาโตนะครับบอกว่ายังไม่สายเกินไปที่ยูเครนจะชนะสงครามแม้เป็นรองทั้งทาง,งด้านกําลังพลและยุทธปกรณ์ทางทหารในการต่อสู้ดิน้นรนรับมือกับการรุกค,คืบของรัสเซียระหว่างที่กําลัง รอการส่งมอบอาวุธจากบรรดาพันธมิตรที่ชะง,งักกันมายาวนานนะครับในขณะที่ UN อ้างมีหลักฐานนะครับขีปนาวุธเกาหลีเหนือถูกโจมตีใส่เมืองในยูยนเครนเศษซากต่างๆขีปนาวุธลูกหนึ่งที่พุ่งใส่เมืองคาฟคิฟนะครับของอยูเครนเมื่อ2มกราคมที่ผ่านมาจากขีปนาวุธนะครับชีริส ฮาวาซอง11ของเกาหลีเหนือนะครับจากคำกล่าวอ้างของหน่วยเฝ้าระวังมาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติบอกกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติในรายงาน32หน้าคณะผู้จับตามาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติสรุปว่าเศษซากที่กู้มาจากขีปนาวุธรูกหนึ่งที่ตกจากคาคิฟยูเครนเมื่อวันที่2มกราคมปี2024มาจากขีปนาวุธซีรีสวาซองนะครับ11ของเกาหลีเหนือ และมันเป็นการละเมิดนะครับมาตรการปิดล้อมทางอาวุธที่กำหนดเล่นงานทางเกาหลีเหนือนะครับในขณะที่เชสเซลฟี s <S ie, เป็นสมาชิกราชวงศ์ของกังกฤษองค์แรกที่เสด็จเย,ยือนยูเครนหลังเกิดสงครามสำนักพระราชวังเบคกิงแฮมได้มีการออกถแถลงว่าดัชเชสโซฟีนะครับได้เสด็จพระดำเนินเป็น คนแรกนะครับเยือนยูเครนได้ทรงเข้าพบกับประธานาธิบดีวโรโรมีเซเรนสกี้พร้อมภริยาซึ่งถือเป็นการเยือนยูเครนครั้งแรกของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษหลังจากที่สงครามกับรัสเซียปทุทกขึ้นเมื่อ2ปีก่อนซึ่งอังกฤษนั้นก็ให้การสนับสนุนทางฝั่งของยูเครนอย่างเต็มรูปแบบในขณะที่คุณปู่จีนวัย8ปปีนะครับหวนแต่งงาน ครั้งแรกพบนะฮะหลังต้องจากกันไปนานหลาย10ปีชายวัย8ปปีรายหนึ่งในประเทศจีนแต่งงานเป็นครั้งแรกอดีตเพื่อนรักร่วมสถาบันณมหาวิทยาลัยปักกิ่งหลายทศวรรษที่ทั้งคู่พบเจอกันก่อนแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางการแต่งงานทั้งคู่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางโดยประชาคมสื่อสังคมออนไลน์จีนและคู่รักนะครับ แววคนชลาได้รับคำอวยพรที่จริงใจจากทั่วสุรทิศเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็ผุดเทรนแปลกนะครับข้าวปั้นจาก,กรักแร้นะครับอบอวนกลิ่นเงือใต้วงแขนสาวๆญี่ปุ่นฮะขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศสร้างสารรค์อะไรใหม่ๆนะครับอยู่ตลอดเวลาทว่าไอเดียอย่างนี้ทำเอาคนต่างชาติ อย่างเราอึ้งไปพอๆกันนะปรากฏว่าตัวอย่างข้าวปั้นที่ปั้นด้วยรักแร้ของสาวที่กําลังติดเทรนอยู่ในตอนนี้แม้ปรากฏว่าข้าวปั้นรักแร้จะไม่ใช่ของใหม่เสียทีเดียวนะครับแต่หลังจากที่เรื่องนี้ถูกตีแผ่บนสื่อต่างชาตินะครับอย่าง South China Morning Post นะครับก็ปรากฏว่ามียอด เข้าแชร์ทาง Facebook กว่า800ครั้งในระยะเวลาเพียง3ชั่วโมงเท่านั้นนะเป็นเรื่งแปลกแ,ลกแลกที่เกิดขึ้นนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าฟิลิปปินส์ก็โวยถูกยามฝั่งของจีนนะครับฉีดน้ำแรงดันสูงไล่เรือจนเสียหายใกล้สันดอนทะเลจีนใต้ทางการฟิลิปปินส์ออกประนามยามชายฝั่งของจีนว่ามีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามและทำให้เรือของฟิลิปปินส์ลำหนึงได้รับความเสียหาย พร้อมปฏิเสธข้อมูลของฝ่ายจีนที่อ้างว่าขับไล่เรือสองลำออกไปจากบริเวณสันดอนพิพาทยามฝั่งฟิลิปปินส์แถลงนะครับว่าเรือสองลำของฟิลิปปินส์ยืนหยัดในที่ตั้งของตนเองสันดอนสกาโบโรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทกับปักกิ่งในทะเลจีนใต้แต่กลับถูกเรือชายฝั่งของจีนสองลำใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่จนทำให้เรือฟิลิปปินส์หนึ่งลำได้รับความเสียหายนะครับ สันดอนดังกล่าวอยู่ภายใต้อธิปไตยของชาติใดแต่อยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ200ไมล์ทะเลข,ของฟิลิปปินส์นะครับที่ตั้งสันดอนทรายแห่งนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญและเป็นแหล่งประชุมที่หลายประเทศเข้าไปใช้ประโยชน์อีกทั้งอย่างเป็นสถานที่หลบภัยสำหรับเรือต่างๆในยามพายุฮะซึ่งจริงๆก็ออไปใกล้หมู่เกาะสเปรล,ลี่แหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่จีนเขาทำาการครอบครอง ในขณะที่ภูเขาไฟรวงในอินโดนีเซียปรากฏว่าปะทุซ้ำนะครับอินโดนีเซียสั่งปิดสนามบินเตือนภัยขั้นสูงสุดภูเขาไฟรวงนะครับบริเวณเกาะสุมาตราบริเวณเกาะสุราเวสีของอินโดนีเซียเกิดการประทุซ้ำอีกะระลอกหนึ่งทำให้ทางการต้องสั่งอพยพชาวบ้านนะครับและประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยง ขณะที่ท่าอากาศยานานานาชาติที่อยู่ใกล้เคียงต้องปิดทําการเป็นการชั่วคราวและมีการยกระดับเตือนภัยในขั้นสูงเลยทีเดียวนะครับในขณะที่คลื่นความร้อนเล่นงานทั่วเอเชียต้องปิดโรงเรียนออกคําสั่งเตือนด้านสุขภาพฟิลิปปินสั่งปิดโรงเรียนและเตือนเกี่ยวกับสภาวะโอเวอร์โหลดนะครับของเครือข่ายจ่ายกระแสไฟในขณะที่บรรดาเจ้าที่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยได้ออกคําเตือนสุขภาพต่างๆท่ามกลางอากาศที่ร้อนอย่างรุนแรงเข็นฆ่าชีวิตผู้คนในปุยภาพแห่งนี้แปลกนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องสงครามในยูเครนจนถึงกระนี้สหร,รัฐอเมริกาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเปิดตัวชัดเจนว่าจะไม่ให้มีการออกหมายจับนะครับอิสราเอลสำหรับประธานดีโจไบเดนนะครับถ้า มีการเปลี่ยนแปลงในการให้ทรัมป์เข้ามาดำเนินการนรีมีโอกาสที่อิสราเอลนั้นจะถูกออกหมายจับโดยเฉพาะเบนจามินเนทันยาฮูพร้อมคณะที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าคน,นคในฉนวนกาซามากกว่า39,000รายนะครับซึ่งตายจากสงครามในครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์จากอะไรฮะรได้ประโยชน์จากการขายวุฒเป็นสําคัญ สงครามในยูเครนตอนนี้ทางฝั่งของรัสเซียก็ยังคงชนะอย่างต่อเนื่องในขณะที่ยูเครนก็กําลังพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องอังกฤษถึงแม้ว่าจะส่งดัชเชสนะครับเดินทางไปให้กําลังใจในฝั่งของยูเครนแต่จนถึงขณานี้ยังไม่สามารถทําให้ยูเครนชนะสงครามในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ประเด็นเชิงงานสังคราะหที่น่าสนใจฮะสถานการณ์จนถึงขนาดนี้นะครับ ความร้อนได้ทะลุทะลวงไปทั่วเอเชียปรากฏว่ารัฐมนตรีศึกษาของฟิลิปปินส์ได้มีการสั่งยกเลิกการเรียนการสอนในชั้นเรียนตามโรงเรียนแห่งของรัฐทั่วประเทศเป็นเวลาสองวันนะครับแล้วก็ได้รับการรายงานว่าเรื่องของความป่วยความดันสูงนะครับแล้วก็เวียนศีรษะเกิดขึ้นกับบรรดาเด็กๆและก็ครูทั้งหลายนะครับายเปียพันปุยภาค คร,ครูก็เป็นกลุ่มการศึกษาก็บอกกับสื่อนะของทางฟิลิปปินส์คาดหมายว่าฟิลิปปินส์ก็จะแตะระดับความร้อน37องศาเซียเซียสในในไม่กี่วันข้างหน้าขณะที่กระทรวงศึกษาก็สั่งหยุดการเรียนการสอนนะฮะเป็นจำนวนมากเรื่องการแออัดและไม่มีเครื่องปรับอากาศนะครับสำนักงานพยากรณ์อากาศนะครับ ความชื้นความร้อนมาตรการวัดอุณภูมิความร้อน,ออนซึ่งตามพุยภาคแล้วก็อยู่ที่ประมาณ45หองศาเซียเซียซึ่งเป็นสถิติที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์สภาวะร้อนอุครั้งนี้ก็ทําอันตรายอย่างมากแก่การเรียนหนังสือเนื่องจากกระตุ้นเกิดอาการโรคลมแดดซึ่งคลื่นความร้อนอยังก่อแรงดันนะครับต่ออุปทานไฟฟ้าบนลูซอนบนเกาะของฟิลิปปินส์อย่างต่อเนื่อง นะครับไฟสำรองของดินแดนแห่งนี้ก็ปรากฏว่าเหลือน้อยอย่างเต็มทีนะครับหลังจากโรงไฟฟ้า13แห่งต้องปิดปฏิบัติการนะครับถานการคาดการว่าอุณหภูมิจะพุ่ง40องศาเซลเซียสในกรุงเทพมหนานครรวมถึงภาคกลางและภาคเหนือของประเทศไทยอ่าก็มีการเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสาเหตุหลักๆก็ขณะเดียวกันอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นในอินโดนีเซียอ่าก็มีประชาชนได้รับผลกระทบเช่นกัน พบผู้ป่วยเพิ่มเป็น2เท่าจากระดับ1 5 0 0 0คนจากปีก่อนเป็น3 5 0 0 0คนเลยเดียวเท่าตัวนะครับสิงคโปร์นะก็ปรากฏว่าความร้อนอยู่ที่37องศาเซลเซียสนะครับในขณะที่อากาศที่ร้อนจัดบางประเทศเนี่ยนะฮะก็45เคสในประเทศแห่งหนึ่งจนถึงวันที่13เมษายนจากการเปิดเผยของมาเลเซียนะครับก็ปรากฏว่ามีการติดตามเคสต่างๆ มีผู้เสียชีวิตจากโรคแดดจำนวน2รายไทยเสียชีวิตมากที่สุด30รายแต่ที่สําคัญมากกว่านั้นตอนนี้น้องหมานะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยนะครับในหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยพันธุ์ที่มีขนมากอย่างเยอรมันเชฟเพิร์ดก็เกิดอาการฮิสโตรคคือร้อนจัดไปถึงหมอก็ไม่ทันละปรับป้าปรากฏว่าตับแตกเรียบร้อยฮะตับไตไส้พุงพังเรียบร้อยไม่สามารถ จะทําการแก้ไขได้นั่นหมายความว่าในช่วงระหว่างนี้อากาศที่ร้อนจัดสุนัขเขาไม่มีผิวหนังใช้ในการระบายความร้อนเหมือนมนุษย์นะก็ต้องให้อยู่ในอากาศเย็นเป็นสําคัญนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต์ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ อุวงราชชาวไทยพักีราชันฟ้าคอยหมูย,าย้ายแผ่นดินเินทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มชาำ ฟ้าภาหวา,านำนำผิดผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาทรนผู้คนฟ้าภาวา,า,าจนผ่านพ้นโพยพภัยฝ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล่นแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ สัญญาพ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟ้าไพ่ไม่เคยไว้ไไว้ฟ้าทรงผูกพันไห้ฟ้าชาวไทย กาทรงสุขใจเธอไถ่รมเย็น,ยยนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิ สัญญาพ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัาฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไวหว้ฟ้าทรงผูกพันไข่ฟ้าชาวไทย ควาทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น